สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปาย มากินก๋วยเตี๋ยวกัน มื้อนี้เพิ่งว่างพี่น้อง เลิกเรียนมานึกอยากกินก๋วยเตี๋ยว กระดูกหมู กระดูกหมูอีหลีเด้เนี่ย แซ่บ ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ เอากระดูกหมูต้มน้ำซุปเอา เส้นหมี่จับหนึ่งพี่น้อง เส้นหมี่ไวๆ ห่อหนึ่ง เคิ่งห่อ จับหนึ่ง มีกะปิกับพริกนำค่ะ โอ้ย บ่มีลูกชิ้น มีแต่กระดูกหมู แซ่บ หัวมันมัน เราขอโทษขออภัย กินอยู่มาจับหัว <laughs> บ่ทันได้สระผมพี่น้อง มันเริ่มหนาวแล้วก็บ่อยากสระผมบ่อยอะนะ หัวมันแห้ง พริกอ่อนปลูกเองค่ะ ลองเอาพริกอันนี้มากินเบิ่งสิแซ่บบ่ เมื่อวันก่อนไปขายปอเปี๊ยะมาพี่น้อง ไปขายปอเปี๊ยะได้ขายมื้อเดียวเฮ็ดไป100กว่าชิ้นจ้ะเฮ็ดไปบ่หลาย พอดีเขามีแบบว่า เป็นงาน รถแคมปิ้งนะเขาจะไปจอดกัน บ่หลายดอกแค่10กว่าคัน ครั้งแรกที่ว่าไปขาย ตื่นเต้นอยู่ แต่ว่าอยู่เมืองนอกนี่ จะไปตั้งร้านขายอยู่ไสก็ได้เหมือนเมืองไทยบ่ได้เด้อค่ะ ถูกจับเด้อ จะเปิดร้านขาย บ่ว่าร้านขายอิหยังก็ตามที่ว่าเป็นของกินนะ จะต้องไปขออนุญาต จะต้องมีใบอนุญาตนะคะ แล้วก็มีกรมอนามัยมาตรวจ เฮาถึงจะสามารถตั้งขายได้ แล้วก็ทุกที่บ่ว่าเฮาจะไปขายอยู่ไสนี่ เฮาต้องไปคุยกับเจ้าของที่เขาก่อน ว่าเขาสิให้เฮาลงขายบ่นะคะ แต่ว่าอันนี้อีนางที่ว่าได้ไปขายนี่ก็คือ ลูกสาวแฟนลาวเฮ็ดงานอยู่นั่นนะคะ ลูกสาวแฟนลาวเฮ็ดงานอยู่นั่นก็เลยได้ไปขายมื้อเดียว <laughs> มื้อเดียวก็เอาพี่น้อง ขายบ่ได้หยังดอกค่ะ ขายบ่ได้กำไรดอก ได้แต่ทุนคืน ก็เอาประสบการณ์เอาพี่น้อง เพราะว่าเฮาขายบ่แพง แล้วก็เฮาขายของครั้งแรกเนี่ย อุปกรณ์เฮาซื้อเบิดทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าบ่แม่นว่าเฮาจะเอาแค่เตา แล้วก็กระทะไปตั้งทอดขายเลยบ่ได้นะ บ่ได้ เพราะว่าคนอยู่นี่เขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับของบริโภคนะคะ บ่ว่าจะเป็นถุงกระดาษ ซอสเซิร์ชอิหยังจั่งซี้ เฮาก็ต้องซื้อใหม่เบิด บางทีนี่ซอส บางทีซอสเขาก็ขายเด้ เขาก็แบ่งขายเด้ แต่ว่าของอีนางนี่ให้ฟรีนะคะ ไปขายก็ต้องจ่ายค่าฟงค่าไฟให้เขาแหละพี่น้อง อยากไปขายอีกอยู่ แต่ว่าหาหม่องลงบ่ได้ มันหมู หมูนี่เป็นหมูชิ้น นางซื้อมาแล้วก็มาแล่เอาเนื้อ เอาเนื้อมันออก เอาเนื้อไปเฮ็ดอย่างอื่น แล้วก็เก็บกระดูกกับมันมันไว้
This one looks like it's
It will now be functioning along with
I have a problem with the fact that you have stressed me
This massive I have
and I've
another
twice and you have found
meats.
So basically what we're looking at today is you not
Today is
coming close into the And that's actually breaking the law.
to the next.
This is not acceptable. It will be receiving a fine, okay?
You
Where's he going?
I
Absolutely.
So
Excuse me, sir. You have to come and sit opposite
As it commenced its
me.
Gas
Gas
the
Direction
No, I'm not going. You've been raging for ages. 4 years or 4 years.
Yeah,
I was very good.
Yeah, I really like
So even that's totally illegal.
And
But he still hopes that his engagement to a local Australian will be his mistake. And he has another problem with his fiancée doesn't know he's in Australia without a visa.
Is that
He will have money to submit an application for a new visa, but his sister in Australia he won't help.
Living situation.
มันหมูกินหลายกะเลี่ยนพี่น้อง พริกนี่ขั่วใหม่เลยนี่ขั่วได้แค่นี้ พริกแห้งสิเบิดละ คลิปนี้มาทักทายพี่ๆน้องๆค่ะ แป๊บหนึ่ง เราจะไปอ่านหนังสือต่อเลยพี่น้อง พริก ปลูกไว้ก็ได้กินอยู่น้อยเนาะ น้อยหนึ่ง พริกเผ็ดเนาะ พริกจินดาบ่ฮะ มันใหญ่ซ่าไหมพี่น้อง อากาศมันหนาว คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าจ้า